ครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ กลับมากับเกมเดิม กับ Roblox นั่นเองทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ map อ่าแม่ไม่รู้แบบไม่ไม่เก่งเท่าไหร่นะ ก็เป็น map แนวสุ่ม แผนที่ สุ่มสุ่มพวก ภัยอะไรกับเกาะของ เรานั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น map นี้กันเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลานั้นเราก็เข้าไปเล่นกันเลยนะทุกคน มา มาแล้วตอนนี้ map ได้ทำการสุ่มบ้านให้เรานะ นี่เข้าได้ด้วยเนี่ย เฮ้ย คือไม่ อัปเดตไปไกลนะเนี่ย มา มาเราดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง พอดีเอ่อ เน็ตเน็ตค่อนข้างเน็ตบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่ ไม่ดีมากเลยอะ โอ้โหเพลงมาก่อนเลย โอเคน่าน่าจะเบาอยู่ มา ตอนนี้บ้านเพื่อนไปแล้วนะครับ ไม่สิน่าจะยังไม่ไปนะ บ้านเพื่อนโคตรบ้านเพื่อนเท่มากเลย เฮ้ยเพื่อนขอเข้าไปบ้าง เนี่ย เนี่ยบ้านเพื่อนเฟี้ยวมาก ใช่เปล่าอ่ะ ตอนนี้รอเวลาก่อน โอ้โอ้เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมีปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบก่อนดีกว่านะเดี๋ยว เดี๋ยวตาย มา บอกเลยเซียนเกิน มันก็ไม่ใช่ว่าจะเซียน เอ๊ะตอนนี้ คอนมันทำอะไรได้ อยู่มันก็ วาร์ปมาในตัวเราเลย หรือว่ามัน เฮ้ย เพื่อน เล่นน้ำไม่ได้นะ ตายตาย แบบนี้ ในการเล่นคร่าวๆนะแบบนี้ก็จะ ให้ ทุกคนนะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย ถ้าอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเราก็จะชนะอีก นี่ เพื่อนตาย วันนี้ต้องชนะไว้ เนี่ย เอาไม่ตาย อือ อือ เออ โดนละโดนละสกิลละ มันก็ยังไม่ตายนะเออ เออตายละ ตอนนี้เหลือใคร เหลือเหลือ น่าจะเหลือคนเดียว เนี่ยตบ ตบทีเดียวไม่ก็เพื่อน reset เฮ้ย หน้าหลังหลังหลัง เพื่อนมี lightsaber อืม หัวเล็กไปดิ อืม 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 เพื่อนมานี่มามา มาโอ้ไม่ นี่มัน creeper เออ ไอ creeper มามามาคุณผู้หญิงอืม อืม อะไรอะไรปุ่มปุ่มอะไรมันอยู่ ข้างๆเนี่ย โดนเนี่ยตบอีกทีหนึ่ง เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเกมกระตุก มา ไม่รอดแน่ เอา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  อะไรเนี่ย ไฟ บินเอา เอานอนเฉย เฮ้ยไม่จะตายแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย เอาอย่า ค้างเลย เฮ้ยบินไม่ได้เฮ้ย โอ้สวย ชีวิตนี้ขึ้นไม่ได้ เอาออกไป อะไรอะไรอะไร นี่นี่นี่มึงอย่า มึงอย่าเดี๋ยวมึงเจอค้อนกู เจอค้อนกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย creeper ไปทำอะไรบนน้ำ เอาเกม bug เอา เอาเฮ้ยตายแบบนี้ไม่ได้เอ้ย เอาจบแล้ว จบแล้วโอ้ ผู้ชนะนั่นก็คือ ไอ้แม่ยิงคนนั้นนั่นเองนะ ยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ เฮ้ยไม่น่าเลย เอาอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้อะไรขึ้นมาตรงหน้าเต็มเลย อะไรเนี่ย ไม่เอาดีกว่า มาปีนขึ้นไป เฮ้ย นี่มันโหมดคาวบอย โอ้ น่าจะโหมดใหม่นะทุกคน ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอ้า เดี๋ยว แล้วทำไมผมไม่ได้ไปอยู่นู่นนะ เออเออไปอยู่แล้วเออ ขออยู่ในบ้านแล้วกัน เฮ้ย ไม่ไม่ไม่เราต้องอยู่กับเพื่อน เพื่อนใจเย็นใจเย็นเรา เออใจเย็นใจเย็นอย่ายิงกัน อย่ายิงกันนะ มาอยู่ไหนกันหมด มาให้ยิงมาให้ยิง เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำอีกแล้วว้ายเกลียดน้ำเกิน ตกตลอดเนี่ย ตกแต่ละทีนี่ตาย อยู่ไหนเฮ้ย อืมตัวฟรีตัวฟรียืนนิ่งๆเหรอ เนี่ยเนี่ยเอาเอาเอากระตุกกระตุก นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มัน ดาบพิฆาตเออเจอแน่ เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรนะเราเป็นมิตร เราเป็นมิตรกัน เอา เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสายเข้า ก็เมื่อกี้ผมก็ติดธุระนิดหน่อย ก็เลยเปิดเกมกลับเข้ามา กลับมาเล่นต่อนี่โอ้โห ดูตายแล้ว งั้นก็เอ่อพอแค่นี้ก่อนว่า เวลาของผมน่าจะหมดแล้วล่ะ ก็สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็หมดแล้วนะ ก็ แค่นี้บาย